อ้อครับมาร่วมงานกับที่นี่เป็นครั้งแรกเป็นยังไงครับความตื่นเต้น
ค่ะก็ตื่นเต้นเหมือนแบบเราออกจากโรงเรียนแล้วมาแบบว่าเจออะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็วิธีการทำงานอะไรเงี้ยก็ใหม่ก็มีการที่จะต้องแบบ ปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับพอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระหลายๆช่องก็รุมทาบทามเนื้อหอมเหมือนกัน
ค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรา
ก็ดีค่ะก็ตอนนี้ก็เหมือนมีโอกาสเลือกบทได้มากขึ้นเหมือนแบบว่าแต่ละช่องวาก็มองว่าเขาก็มีแบบ character ต่างกันมีสไตล์ต่างกันวาก็เหมือนแบบได้เล่นอะไรที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็เลือกบทแบบว่าอ่ะถ้าร้ายเรื่องนี้อีกสามเรื่องก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้คนแบบไม่งั้นเดี๋ยวคนจะแบบว่าติด
ติดภาพจ
แล้วก็แบบว่า <laughs> เห็นหน้าแล้วก็จะนึกถึงร้ายตลอดอะไรเงี้ยก็จะพยายาม balance ให้แบบว่าเท่าๆกันอ่ะมีดีบ้างร้ายบ้างให้เห็นว่าแบบเออว่าเล่นได้ทุกบทนะอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาที่
จริงๆก็
พี่ชอจีบอยู่นานไหมคะ
เออ จริงๆก็พี่ชอตติดต่อมาว่าก็รับเลยนะคะเพราะว่าก็เราเห็นผลงานพี่ชอตมาอยู่แล้วทุกเรื่องก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เออเนื้อหาดีตัวละครก็ทุกตัวก็มีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ครับ ตอนนี้กี่เรื่องแล้วครับว่าที่พอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอะไรเงี้ย
พี่ชอลงไว้
ทั้ง
ทั้งหมดที่รับไว้อะครับ
ทั้งทั้งหมดที่ สี่เรื่องค่ะตอนนี้อื
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยว
ม
กับ
เปลี่ยนปีหน้าเลย
ใช่ค่ะอืม
อืมคือแบบว่าบทบาทแตกต่างกันเยอะขนาดไหนครับ
แตกต่างกันเยอะเยอะมากๆเลยค่ะเรื่องหนึ่งร้ายแบบพีเรียดก็มีอะค่ะแล้วก็กับทางช่องวันแล้วก็มีอมรินทร์ทีวีก็คือของพี่ชอตอันนี้ก็เป็นแซบแต่เป็นแซบที่ไม่ได้แบบเป็นคนร้ายเป็นคนที่เหมือนต้องลุกขึ้นยืนสู้เพื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นของป๊อปก็เป็นเป็นเอ่อวัยรุ่นใสๆละครแบบเอ่อเพลงเกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออเออเออ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นพีเรียดย้อนยุคมีการข้ามภพข้ามชาติก็คือสี่เรื่องสี่รสเลยค่ะอืม
อืมแต่ว่าคนยังติดภาพ นางร้ายของเราอยู่
<laughs> ความร้ายอยู่
ใช่ใช่
ที่จากที่ละครเพิ่งจบไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
มีคนหมั่นไส้เยอะขนาดไหนครับ
ก็เออเยอะมากค่ะทุกวันนี้ตามแบบใน TikTok ในอะไรทุกคนก็ยังเรียกอีนิ่มอยู่อะไรเงี้ยก็
ยังมีอยู่ไหม เออยังมีอยู่
เออ
แบบอืมละครจบแล้วแต่อารมณ์ยังไม่จบอะไรเงี้ย
เออ ถือเป็นการส่งท้ายด้วยดีเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะก็ถือว่าดีถือว่าแบบโอเคคนดูอินกับตัวละครอินกับ character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยอินจัดจนมีอะไรแปลกๆมาไหมคะ
โอ้ยมีมีเยอะเลยค่ะ
ถึงบ้าน
direct message แบบมาด่าแบบ
เออเออเออ
เออเออเออ
เราไม่ใช่แค่ภาษาไทยคือภาษาจีนภาษา
จริงเหรอ
แบบ Cambodia อะไรอย่างเงี้ยคือแบบที่เขาดูแล้วเขาอินมากๆก็คือแบบ
เออเออเออ
direct message คือเต็มทุกวัน
เออส่วนมากจะเป็นไดเรกไม่ได้มีแบบเหตุการณ์อะไรแปลก
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ยังไม่มีนะคะยังไม่มี
ครับแบบนี้คิดจะแบบเซ็นสัญญาอะไรอย่างงี้เหมือนว่าต้องการอิสระอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็คงคงเป็นอิสระค่ะใช่อืม
ตอนนี้ อืมครับก่อนหน้านี้เห็นไปเผยเรื่องราวชีวิตหลายๆคนไม่รู้
อื
เป็นยังไงครับเพราะว่ามันเหมือนได้การปลดปล่อยหรือไหมเพราะว่าคนก็แบบสงสารเราค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ม จริงๆว่าอยากเหมือน inspire คนมากกว่าเพราะว่าอย่างเรามาจากครอบครัวที่ไม่มีอะไรเลยแล้วเรามาถึงวันเนี้ยด้วยด้วยความตั้งใจของเราด้วยการที่เราทำงานหนักแล้วก็ไม่
อืม
ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคไม่ว่ามีข่าวมีอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยก็มีอารมณ์แบบเอ๊ะหรือเลิกดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็สรุปแล้วเราคือลุกขึ้นยืนแล้วเราสู้แล้วเราทำต่อไปมันก็เหมือน ออกดอกออกผลคือแบบมีผลตอบแทนที่ดีวาก็เลยรู้สึกว่าคือทุกคนน่ะบางทีเราไม่ได้มีต้นทุนที่ดีแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะแบบจะต้องอยู่ตรงนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราผ่านจุดนั้นมาได้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราแชร์เรื่องจริงในชีวิตเราบางทีมันอาจจะไปทำให้คนอื่นแบบรู้สึกว่าเออมีกำลังใจขึ้นมาว่าแบบอ่ะฉันอาจจะเป็นอย่างวาวาได้ในวันหนึ่ง
ครับ เออ อืม
ช่วงที่แบบถาโถมเข้ามาเยอะเคยคิดแบบจะเฟดออกจากวงการหรือแบบ
อะไรเงี้ย เคยเคยค่ะเคยรู้สึกแบบโอ้โหมัน
ไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วตอนนั้นก็ยังเด็กกว่านี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือคนก็เชื่อข่าวแล้ว
อืม
เราก็โดนแบบกระหน่ำถาโถมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้ไม่ไหวแล้วไม่อยากทำอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็
อืม
ก็ยังยังโอเคลองดูยังโชคดีด้วยที่ผู้ใหญ่ทั้งช่องสามก็ให้โอกาสได้บทดีๆอย่างนิ่มในร้อยเล่ห์มารยาอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเราได้โชว์ฝีมือได้เล่นอะไรที่แตกต่างอะไรเงี้ยถึงคนจะเกลียดทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ว่าก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วกับเรื่องราวคุณแม่ครับตอนนี้โอเคไหมครับแม่โอเคขึ้นไหม
ค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็ก็ดีขึ้นเพราะว่าอย่างที่ว่าบอกคือว่าก็ทำธุรกิจแล้วก็ตอนนี้ให้คุณแม่ดูแลก็คือเขาก็อยู่ได้ต่อให้ว่า
คุณแม่ดูแล
จะกระเด็นออกจากวงการเพราะข่าวหรืออะไรอีกในอนาคตอย่างน้อยเรามั่นใจว่าแม่เรามีกินมีที่อยู่มี อาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสุขภาพคุณแม่ครับตอนนี้ก็คือหายปกติแล้วหรือว่ายังไงครับว่า
ตอนนี้ก็หายปกติมานานมากแล้วค่ะตั้งแต่ว่าเด็กๆแล้วแต่ว่าก็โรคอื่นๆตามอายุก็มีมีมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถือว่าเราเป็นนักสู้คนหนึ่งเหมือนกันเนาะที่แบบว่า
เรียกอย่างนั้นได้ไหมคะ
ปลีกตัวสิบห้าเข้าวงการอะไรอย่างนี้
อืมแต่จริงๆเพราะว่าชีวิตคนที่ลำบากกว่าวาก็มีเยอะแยะแต่ว่าอยากให้อยากให้แบบรู้สึกว่ามันยังมีโอกาสทุกคนมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีได้
มีคนส่งกำลังใจให้เยอะไหมครับหลังจากที่เราได้ไปเผยเรื่องราวชีวิตของครอบครัวเราอย่างเงี้ย
มีนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าเออมันจะเป็น
แรง
จุดแรงอืมเพราะว่า
แรงบันดาลใจใช่ไหม
มีเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะส่งมาว่าแบบเออหนู หนูอยาก ทำให้ได้บ้างหนูอยากแบบเออเติบโตขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จแบบนี้ได้อะไรเงี้ยเออก็รู้สึกอ่ะ อืมมันก็มีประโยชน์นะเรื่องของเราอะไรเงี้ยความทุกข์ของเราในอดีตมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีให้กับคนอื่นได้อะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม ครับ อ่าแต่เรื่องความรักเราก็ดีตอนนี้
ว่าเรื่องความรัก happy
หวานตลอดเลย
ยัง happy
จริงๆก็ หวานมันก็คือภาพเนาะแล้วเราเวลาลงเราก็คงไม่ลงแบบตอนแบบร้องไห้หรือทะเลาะกันอะไรเงี้ยแต่มันก็มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอ่ะชีวิตจริงๆมันก็
เออ
ก็
มีมีทะเลาะงอนกัน
ทะเลาะกันบ้างทะเลาะทะเลาะทะเลาะเยอะเพราะว่าด้วยความที่ คนละภาษาคนละวัฒนธรรมความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะขนาดเล่นมุกยังไม่เก็ตกันเลยอ่ะ อืมมันก็ยังก็ยังต้องปรับกันอีกเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่ว่า
กี่ปีแล้วคะวะ
สองปีใช่ค่ะ
คิดไหมคิดไหมครับกับอนาคตข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
มี plan plan ไหม
คือสมัยก่อนจะคิดแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแบบเอาให้ให้มันรอดไปแต่ละ
เออ
วันแล้วมีความสุขก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ส่วนใหญ่เขามีปัญหาเรื่องอะไรครับหรือว่าเรื่องการแต่งตัวเพราะว่าอีกรูปที่เราลงเซ็กซี่มากชุดว่ายน้ำที่บนบนชั้นดัด
เซ็กซี่ เขามีห่วงไหม
อันนั้นนะเขาห่วงไหม
ไม่มีนะเขาเป็นคนถ่ายไงบางส่วนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบ
อ๋อ
ขอถ่ายให้เราก็ลงได้
เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยอืม ลงได้ลงได้
เออ
อ๋อแสดงว่าเรื่องการแต่งตัวเขาไม่ได้ห่วงอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ห่วงแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องแบบเรื่องชีวิตประจำวันเรื่องจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยอืม
ตอนนี้เราตั้งตัวได้แล้วครอบครัวเราว่าไงบ้างครับอยากจะมีแบบให้เราแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคุณพ่อคุณแม่มีความคิดไหม
มีนะคะคุณแม่เขาก็แบบว่าเอออยากมีหลานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบอ่ะเลี้ยงตัวเองให้รอดก่อน <laughs> ไหนจะมีน้องชายอีกที่ยังเรียนไม่จบอะไรเงี้ยก็ยังต้องมีคนที่ต้องดูแลกันไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะเราก็ยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ แสดงว่าคู่เราก็อีกนานเลยเรื่องงานแต่ง
อีกนานอีกนานนะคะ